สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mrs. Anna a Happy Lady นะคะ แอนจะมาอัปเดตนะคะ ขั้นตอนของการทำวีซ่าคู่สมรสค่ะ ในขั้นตอนของ NVC Approve แล้ว ก็จะส่งเรื่องไปที่สถานทูตอเมริกา เพื่อที่จะนัดวันให้เราสอบสัมภาษณ์ค่ะ เดี๋ยวแอนจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ เมื่อขั้นตอนของ NVC เพื่อนๆ approve แล้วนะคะ หลังจากที่เราส่งเอกสารแก้เอกสารต่างๆ เขาอยากได้อะไรก็ส่งเพิ่มส่งเพิ่ม จนถึงวาระสุดท้ายจน approve เมื่อ approve เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เก็บอีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ อีกนิดเดียวจริงๆ เพื่อนๆ รอเอกสารค่ะ หลังจากนั้น NVC จะส่งจดหมายมาว่าส่งเรื่องของเราไปที่สถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว พอหลังจากนั้นเพื่อนๆรอต่อไปค่ะ ให้เข้าไปเช็คอีเมลเรื่อยๆ ของแอนประมาณ 2 สัปดาห์ไม่เกินเดือนหนึ่งค่ะ ค่ะพอเราได้ทราบวันว่าเราสอบสัมภาษณ์วันไหนใช่ไหมคะ วันนั้นให้เพื่อนๆโทรไปที่โรงพยาบาลเลยค่ะ ให้เลือกโรงพยาบาลที่ สถานทูตระบุไว้ค่ะ ของแอนเลือกที่บำรุงราษฎร์นะคะ แล้ววันนั้นแอนก็โทรกลับมาที่เมืองไทยค่ะ วันที่สอบสัมภาษณ์กับวันที่ตรวจสุขภาพ ให้ห่างกันประมาณ2สัปดาห์ค่ะ2 week กำลังดีค่ะ เพราะว่าเผื่อการตรวจเลือดหรือการตรวจอะไรต่างๆ ให้ข้อมูลเอกสารจะได้ชัดเจนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ของแอนตรวจสุขภาพในวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ และก็วันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นวันที่ 10 เมษายนแอนต้องเข้าสอบสัมภาษณ์ ขอกำลังใจเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนขั้นตอนนี้ก็กำลังเตรียมเอกสารต่างๆ ที่จะใช้ในการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ให้เพื่อนๆก็เดี๋ยวกลับมาดูเอกสารต่างๆนะคะว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวแอนเล่าต่อเรื่องที่เราไปตรวจสุขภาพนะคะ พอน้องเจ้าหน้าที่โทรกลับมาตอนนั้นแอนอยู่ที่อเมริกาอยู่นะคะ น้องก็โทรต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศอยู่นะคะ ให้โทรเข้ามาที่ประเทศไทยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลจะโทรกลับไป confirm ค่ะ ก็โทรกลับไป ที่อเมริกาก็เราก็นัดกันนัดวันกันเรียบร้อยแล้วก็ให้อีเมล address ก็น้องเจ้าหน้าที่ก็จะส่งข้อมูลต่างๆ ที่ต้องการนะคะ เข้ามาทางอีเมลของเรานะคะ ให้เราเตรียมเอกสารต่างๆ ตามที่โรงพยาบาลต้องการค่ะ ก็ มีเอกสารสำคัญทุกอย่างค่ะที่เราต้องใช้ทั้ง case number อะไรข้อมูลที่เราติดต่อจากสถานทูตนะคะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลจะต้องยืนยัน checking เช็คว่า เรามี case number กับที่สถานทูต และสถานทูตนัดวันสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วหรือไม่ เมื่อได้เรียบร้อยแล้ว ระยะเวลาแอนอยากให้เพื่อนกะไว้นะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะซักประวัติเรานะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งมาค่ะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ของแอนอยู่ด้วยช่วงวัยอายุอยู่ที่ 50 ปีขึ้นไป ของแอนจะได้ตรวจปอด ต้องเอ็กซเรย์ปอดค่ะ แล้วก็ฉีดวัคซีน คุณพยาบาลจะตรวจวัดสายตานะคะ ชั่งน้ำหนักเราแล้วก็เช็คส่วนสูง แล้วก็จะถามว่าเราเคยผ่าตัดอะไรมาบ้าง เคยศัลยกรรมอะไรไหม ทำจมูก ทำหน้า ทำอะไรต่างๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตรงนี้ เพื่อนๆต้องแจ้งด้วยนะคะ แจ้งทุกอย่างที่เพื่อนๆได้เคยทำมากับร่างกายของเรานะคะ เขาจะถามค่ะว่าเคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนไหม คุณหมอก็จะสั่งเพิ่มเติมว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่ของแอนทุกอย่างปกติดีค่ะ ก็เอาเอกสาร จากโรงพยาบาลที่เราเคย ผ่าตัดที่เรามีประวัติต่างๆนะคะ เราต้องแจ้งคุณหมอนะคะ บอกว่าเราเคยทำอะไรมาบ้างอย่างแอนเคยผ่าตัดมดลูกและรังไข่ แล้วก็ผ่าตัดซีสต์ที่ก้อนที่อกด้านขวา เราก็ต้องแจ้งนะคะ แล้วเคยผ่าตัดอะไรมาบ้าง เคยผ่าตัดคลอดน้อง เคยอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆต้องบอกข้อมูลคุณหมอโดยละเอียดค่ะ คุณหมอจะได้ประเมินตัวเราถูกว่าเราต้องเป็นอะไรยังไง วัคซีนตัวไหนๆที่สถานทูตระบุ คุณหมอก็จะจัดการให้เราเองค่ะ เพราะว่าคุณหมอจะรู้ดีกว่าเรา เราอย่ารู้ดีกว่าหมอนะคะ ก็ ของแอนไม่ได้ตรวจเลือดนะคะ คือแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เหมือนกัน พอเมื่อพบคุณหมอแล้วคุณหมอก็เช็คร่างกายค่ะ อยากจะคุยกับเพื่อนๆเรื่องวัคซีนนิดนึงอะค่ะ วัคซีนนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากช่วงวัยอายุจะไม่เหมือนกัน คือคุยกับน้องพยาบาลนะคะว่าเราต้องไปเตรียมตัวฉีดวัคซีนล่วงหน้าไหมที่ไหนๆอะไรเงี้ย คุณพยาบาลบอกว่าไม่จำเป็นเลยค่ะ ให้มาที่โรงพยาบาลเลย เพราะว่าถ้าคุณไปฉีดหลายๆที่พยาบาลก็ต้องซักประวัติคุณอีกครั้งว่าคุณฉีดที่ไหนอะไรยังไงวัคซีนตัวไหน เขาต้องกรอกข้อมูลอีกเยอะค่ะ ถ้าเรา สะดวกค่ะมาที่นี่แอนจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด ประมาณ 8,000 กว่าบาทค่ะ ไม่ได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ฉีดวัคซีน 4 เข็มค่ะ 2 ข้างข้างละ 2 เข็ม แล้วก็ เอ็กซเรย์ปอดค่ะ แล้วก็พบคุณหมอ ก็ไม่ได้เยอะนะคะเพื่อนๆ แอนเห็นน้องๆบางคนเขาทำหลายอย่าง แล้วเขาก็ฉีดวัคซีนที่อื่นด้วย ราคาก็ไม่ได้ต่างจากแอนเท่าไหร่เลย เพื่อนๆที่ไม่มีเวลานะคะ ก็ มาที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่เดียวเลยค่ะ ใช้เวลาอีกนิดนึงค่ะ หรืออาจจะเตรียมสตางค์ ไว้แล้วก็มาให้คุณหมอให้คุณพยาบาล ฉีดวัคซีนทีเดียวจบเลยค่ะ ก็ ลืมเล่าให้เพื่อนฟังนะคะว่าการเดินทางยังไง ของแอนน่ะแอนนัดเป็นวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่ 25 ที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่า คุณหมอจะมีเวลาทำงานอยู่ที่ออกตรวจนะคะที่7โมงเช้าถึง9โมงเช้าและด้วยจากเนื่องที่ว่าบ้านแอนอยู่ไกล บ้านแอนอยู่ที่ดอนเมือง จะไปกันแต่เช้าหรือจะทำยังไงก็คงจะไม่สะดวก เพราะฉะนั้นแอนจะแนะนำค่ะมีโรงแรมใกล้ๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาจากต่างประเทศ หรือว่ามาจากต่างจังหวัด ที่จะไม่สะดวกในการที่เดินทางเข้า จะแนะนำโรงแรมที่อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ จะชื่อว่าโรงแรม Adlib Bangkok ค่ะ ก็จะอยู่ด้านหลัง ถ้าเพื่อนๆมีแฟนมาด้วยสามีมาด้วย ให้แฟนนอนรอที่โรงแรมเลยค่ะ แล้วเราก็เดินไปนิดเดียวค่ะ ไม่กี่ร้อยเมตร ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแอนไปถึงเป็นคิวแรกค่ะ แอนไปถึงประมาณ6โมงแอนออกจากโรงแรมประมาณ6โมงครึ่งแอนไปถึงที่โรงพยาบาลประมาณ6โมงครึ่งนิดๆค่ะ ก็ไปนั่งรอเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึงเลย ก็ได้ทำเป็นคิวแรก พอเป็นคิวแรกปุ๊บก็แป๊บเดียวเสร็จค่ะ เจอคุณหมอเจอคุณน้องพยาบาล ไม่เกินชั่วโมงค่ะแอนยังสามารถกลับไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมได้อีก ก็อันนี้ก็คือจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็ราคาก็ห้องอาจจะยังไงเพื่อนๆก็ดูดูกันไปนะคะ เผื่อว่าเป็นไอเดียถ้าเพื่อนๆไม่อยากที่จะเดินทางไกล ไม่อยากที่จะเหนื่อยมาก และให้คุณสามีนอนรอที่โรงแรมได้ค่ะ ก็แต่ว่าที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆเขาก็จะนัดเรากลับไปรับเอกสารอีกครั้งหนึ่งในวันรุ่งขึ้น คือเอกสารที่ตรวจสุขภาพของเราจะเสร็จภายในวันรุ่งขึ้นนะคะมารับได้ ก็เขาก็ให้น้องให้แอนมารับวันรุ่งขึ้นเป็นวันอาทิตย์แอนก็ไม่สะดวกค่ะ ก็หลังจากนั้นก็มารับเป็นวันอื่น พอมาวันอื่นแอนก็เดินทางเข้ามาค่ะ พอมาที่โรงพยาบาลแล้ว ก็จะมีรถshuttle bus ที่อยู่ด้านข้างของตึก A นะคะ ตึก A จะมี shuttle bus จะออกจากที่โรงพยาบาลตลอดค่ะ มีคนนั่งรออยู่ให้ถามเจ้าหน้าที่ตรงนั้นก็ได้ค่ะว่าจะขึ้น shuttle bus ไปBTS ยังไง ก็มีรถตู้ไปส่งที่ BTS นานาค่ะ ก็สะดวกสบายค่ะเพื่อนๆ ตึกไหนที่ใช้ที่ตรวจนะคะ ก็จะเป็นตึก A ค่ะ เพื่อนๆเข้ามาจากด้านหน้าเป็นตึก A ตึก A อันดับแรกเลย ถ้าเพื่อนๆไม่เคยมีประวัติที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นไปที่ชั้น 10 ค่ะ ชั้น 10 ไปกดบัตรคิวนะคะ จะมีบัตรคิว กดบัตรคิวรอไว้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมากรอกข้อมูลมาทำบัตรให้เพื่อนๆนะคะทำกรอกข้อมูลเอกสารต่างๆ ให้เรา แล้วหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้บัตรของบำรุงราษฎร์บัตรคนไข้อะค่ะ แล้วเขาก็จะติดชื่อเราที่แขนข้อมือ แล้วหลังจากนั้นให้เพื่อนๆขึ้นไปที่ชั้น 15 ชั้นที่ 15 เข้าไปเคาน์เตอร์ข้างในสุดเลยค่ะ เป็น allergy clinic เป็นคลินิกสำหรับภูมิแพ้อะไรค่ะให้เข้าไป ก็จะไปพบกับทีมงานของคุณหมอค่ะ ที่เราระบุไว้ ก็จะได้ตรวจเรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะ แป๊บเดียวค่ะ โรงพยาบาลสวยงามค่ะ เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆค่ะสำหรับคนที่เดินทางมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเหมือนอันแล้ว แล้วเดี๋ยวแอนจะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆอีกนะคะว่าขั้นตอนการสอบสัมภาษณ์เป็นยังไง และเอกสารต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนนะคะ